สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชมที่ดิน พร้อมบ้านครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นที่พร้อมบ้านแปลงเล็กครับเนื้อที่101ตารางวา แนวเขตครับ นี่เลยครับหมุด อยู่ตรง มิเตอร์ประปาพอดีเลยนะครับแล้วก็ตัดขึ้นไป ด้านท้ายแปลงนั้นจะเป็นที่นาครับ เป็นที่นาด้านในปลูกผลไม้ไว้หลายชนิดครับ ฝั่งตรงข้ามครับเป็นสวนทุเรียน ที่ เก็บผลผลิตได้แล้ว อยู่ในชุมชนครับ อยู่ใกล้เพื่อนบ้านไม่เปี่ยวครับแปลงนี้ หน้ากว้างประมาณ20เมตร นะฮะแปลงนี้เลยนะครับ หลังนี้นะครับที่ต้องการขายครับ นะ ส่วนข้างเคียงครับหลังสวยเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้ขายนะครับเป็นของเจ้าอื่นฮะ ที่ต้องการขายก็คือหลังนี้ครับ ที่ต้องการขายก็คือหลังนี้ครับ นะแนวเขตตั้งแต่ นี่เลยนะครับ แนวเสาตรงนี้ นะหลักหมุดตรงนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปจนถึงกอไผ่ฝั่งนู้น นะครับ นะไฟฟ้ามีครับน้ำประปามี นะแนวเขตครับนี่เลยนะฮะจากหมุดนี้ขึ้นไป นะแนวเขตถึงกอไผ่ตรงนี้ครับแล้วก็ตัดขึ้นมาฝั่งนี้ นะที่จะติดกับบ้านหลังใหญ่หลังนี้ครับ นะฮะท้ายแปลง ครับโครงสร้าง ทำด้วยเหล็กนะฮะมุงหลังคากระเบื้องลอนคู่ครับ ที่เขาตีด้านในไว้เป็น2ห้องนอน นะ1ห้องน้ำครับคือห้องน้ำตรงนี้แต่ยังสร้างไม่เสร็จ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงครับ ที่ทำไว้ตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่เหลือฝั่งนี้ครับที่เป็นสวน นะมีต้นกระท้อน นะมะยมขนุนส้มโอ มะม่วงครับชมพู่เงาะ นะปลูกไว้ หลายชนิดเลยครับยกเว้นทุเรียนอย่างเดียวเลยแปลงนี้ จากตรงนี้ออกไปถนน 33 ครับถนนทางหลวง หมายเลข 33 ระยะทางประมาณ 900 เมตรเท่านั้น จากตรงนี้ไปศูนย์ราชการ จังหวัดปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร ไปจังหวัดนครนายกครับประมาณ100ไปจังหวัดนครนายกครับประมาณ 45 กิโลเมตรครับ นะฮะมีส้มโอไว้ด้วยครับตรงนี้ นะฮะลูกส้มโอครับ ห่อหุ้มไว้อย่างดีเลยนะฮะ นี่ก็กระท้อน ครับแล้วก็ มะม่วงครับฝั่งนี้ ชมพู่อยู่ฝั่งนู้น ครับนี่เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ และตัวนี้จะเป็นห้อง พักอาศัยนะฮะของเจ้าของ นะในระหว่างที่สร้างบ้านครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง รีแลกซ์นะ หลังเลิกงานก็มา นั่งพักผ่อนนั่งรีแลกซ์กันตรงนี้ครับ สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันนะในช่วงระหว่างวัน มีบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆครับตรงนี้ นะมีต้นมะพร้าวนะมะยม ขนุนครับ นะฮะท้ายแปลงครับเป็นบรรยากาศทุ่งนา นี่ครับแนวเขตมาถึงตรงนี้ครับ เป็นที่ทุ่งนาครับตรงนี้ แล้วก็มีต้นมะตูมครับ ที่ปลูกไว้ นะถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คมาก็ระยะทางประมาณ105 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ117 กิโลเมตรไปบางแสนครับ140 กิโลเมตร ครับลูกค้าสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 0860188856 เนี่ยครับนิดชมพู่ครับ แล้วก็หน้าแปลงมีเงาะ มีพื้นที่ให้ปลูกอีกเยอะเลยนะครับปลูกพืชผักสวนครัว ได้เลยครับ น้ำประปา ครับลูกค้าสนใจ มาชมครับ โทรติดต่อมาได้เลยครับธาราส่ง location ให้นะฮะ ตรงนี้แปลงนี้ในเมืองครับตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ครับวันนี้ธาราพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชม บ้านพร้อมที่ดินครับที่ต้องการที่จะขายครับ พื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนกลับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีความสุขความเจริญครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ